ชึบ สวัสดีค่ะ น้องไข่มุกนะคะ ก็วันนี้นะคะ หนูก็มากินข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่หนูกินข้าวเสร็จเนี่ยหนูก็จะไปเรียนรำต่อค่ะ ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้ก็หนูมาทานข้าวกับใครนะคะ หนูมาทานข้าวกับคุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่ถ่ายคลิปให้อยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วเราไปเจอกันเลยค่ะ ที่เรียนรำค่ะ ไป ค่ะตอนนี้ก็ถึงที่เรียนรำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะหนูนะคะก็มาเรียนรำค่ะ ซึ่งเพลงที่หนูเรียนนะคะ นั่นก็คือระบำกินรีร่อนนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะรออยู่ข้างในแล้ว เราไปสวัสดีคุณครูกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ สามสิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อันนี้เอาที่ไหวนะเนี่ย
ค่ะ
โหดนิดนึง ถ้าเราดัดได้แค่นี้แล้วเราก็จะดัดได้แค่นี้ หรือเราอยากได้มากกว่านี้ คือมันจะได้มากกว่านี้เลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
คือได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไม่ไหวใช้มือนี้ยกนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเค แต่ทำให้สุดนะคะ ไม่ต้องเก่ง ยัง ยัง สามสิบ
อุ้ยหนึ่ง สามคุณทำให้หน่อยได้ไหม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ครั้งหน้าห้าสิบนะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะได้ได้เท่าที่เราหนักที่สุดนะคะ รอบหน้า ค่อยมากกว่านี้
ได้
<laughs> มือลอดนะคะ มองลอด สี่ ห้า สอง สาม สี่ กลับ หนึ่ง ส สองสามสี่หนึ่งสองกด สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกลับ ไม่เป็นไร แค่นี้เนาะ โอเคค่ะ ดีมาก
ก็หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะ เราก็ต้องพับเก็บเอ่อผ้าผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บเชือกด้วยนะคะ เชือกนี้ก็เหมือนแบบเวลาเหมือนเราผูกผูกผ้าถุงใช่ไหมคะ แล้วแบบ ผ้าถุงใช่ไหมผ้าถุงผ้าถุงเอ้ยโจงกระเบนสิอ่ะนะคะเอ่อผูกโจงกระเบนนะคะแล้วอาจจะไม่แน่นเราก็ใช้เชือกมัดอีกทีเพื่อแบบให้มันแน่นขึ้นนะคะ แล้วเราก็ต้องม้วนเก็บเชือกนะคะ อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเก็บโจงกระเบนเรียบร้อยค่ะ ก็โอเคแล้ว ค่ะก็หลังจากที่เรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ โอ้อะไรเต็มไม้เต็มมือนะคะ ก็เป็นเอ่อสาคูแคนตาลูปนะคะตอนเด็กๆชอบกินมากแล้วก็แบบไม่คิดว่าจะมีขายแล้วก็มีขายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมินิเครปเค้กนะคะ เป็นแบบซอสสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเฉาก๊วยนมสดนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆร้านนี้แบบทั้งเฉาก๊วยเนื้อเฉาก๊วยแล้วแบบน้ำหวานมากอร่อยชอบค่ะ